สวัสดีครับ สวัสดีชาวมีนนะครับ ทุกท่านกันด้วย กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์พิเศษนะครับ special เฉพาะเลย กับหัวข้อเรื่อง พยัคฆ์คืนถิ่น ราชามังกรหวนกลับสู่บัลลังก์โอ้โห เป็นยังไงครับ แค่ชื่อก็เวอร์วังอลังการแล้ว <laughs> จริงๆก็คือ พระเสาร์ท่านจะยกย้ายกลับเข้าบ้านของตัวเองนั่นแหละครับ ยังราศีมังกรในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ แล้วท่านก็จะอยู่ตรงนี้แบบยาวๆไปอีกประมาณเกือบๆจะ 3 ปีเลยนะ อาจจะมีแอบพักองศาถอยหลังบ้างนะครับ เป็นบางช่วงบางเวลา แต่ว่าก็ยัง ไม่ถอยออกจากบ้านของตัวเองก็เอาเป็นว่าท่านจะอยู่เฝ้าบ้านแบบยาวๆไปถึงปี 2566 กันเลยนะครับ เป็นยังไง <laughs> อยู่ยาวอยู่ยาว แต่ถ้าจะให้พูดถึงดาวเสาร์เนี่ยนะครับ หลายคนก็กลัวกันนะ ยิ่งด้วยแล้วเนี่ยลัคนาไหนหรือว่าราศีไหนเจอพระเสาร์ยกย้ายเข้าทับนะ หรือไม่ก็เล็งถึงหรือไม่ก็ส่งกำลังเอื้อมถึงมักจะเกิดเรื่องเกิดราวหรือว่ามีเหตุ ให้เกิดความทุกข์ใจไม่สบายกายในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณอย่างแน่นอนครับ พระเสาร์ก็คือความทุกข์ คือความหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยอึดอัด นะ พระเสาร์ก็คือความล่าช้าเนิ่นนานไม่ทันใจไม่ได้ดังใจ <laughs> เป็นยังไงครับ อันนี้คือความหมายบางส่วนบางตอนเท่านั้นเองนะขนพองสยองก้าวกันเลยทีเดียวนะ อย่าไปกลัวครับ เงานั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีแสงนะครับ หรือหากไม่มีสีขาวแล้วใยจะรู้ว่ามันมีสีดำนะครับ นี่ผมกำลังจะบอกว่าความหมายด้านดีๆของพระเสาร์ท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดาวคู่สัมพันธ์ หรือว่าดาวที่ส่งกำลังถึงณช่วงเวลาตรงนั้นนะครับ ว่าจะดึงเอากำลังด้านไหนของพระเสาร์ท่านออกมานะ แต่ว่าพระเสาร์โยกย้ายในครั้งนี้นะครับ มีพระราหูกับดาวพฤหัสเข้ามาสัมพันธ์ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะส่งผลดีต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีกันเลย และสำหรับ ชาวมีนนะครับ พระเสาร์ก็คือดาวเจ้าเรือนราพะหรือว่าโชคลาภนะ ส่วนดาวพฤหัสนั้นท่านเป็นทั้งดาววาสนาของชาวมีน และก็ดาวการงานของชาวมีนด้วย ส่วนดาวพระราหูที่อยู่ในเรือนสาชะ หรือว่าสังคมเพื่อนฝูงหรือผู้ที่เรา มีปฏิสัมพันธ์ด้วยนั้นเป็นดาววินาศ นะครับ พระเสาร์ดาวเจ้าเรือนราพะก็เข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านของตัวเอง เล็งไปยังเรือนปุตตะนะครับ มีพระราหูเจ้าเรือนวินาศอยู่ใน เรือนสหัชชะ เล็งเข้า เรือนสุภะนะครับ แล้วก็ตีโกนถึงดาวพระเสาร์ ผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ ชาวมีนทั้งหลาย นับจากเดือนธันวาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับ ยาวไปจนถึงปี 2566 เลยนะครับ โชคลาภวาสนาของพวกคุณนั้นจะแข็งแรงแข็งแกร่งมาก งานที่ทำจะสำเร็จสมประสงค์ทุกประการ ผลงานจะเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนรอบข้าง จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักขจรกระจายไปไกล เป็นช่วงผลบุญเก่าเกื้อหนุนนะครับ โอกาสดีๆมากมายจะทยอยต่อคิวไหลผ่านหน้าของคุณ ยังกับบุฟเฟ่โชคลาภก็ต้องบอกว่าอย่างนี้แหละครับ ให้คุณได้เลือกได้สรรได้จับได้จอง ว่าจะเอาอันไหนดีเลือกทำให้ดีๆนะครับ ทุกอย่างล้วนแต่ส่งผลดีต่อตัวคุณทั้งนั้น ระวังมันจะมี feel แบบว่ารักพี่เสียดายน้องอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องเอาไปเลือกสรรให้ดีๆ ก็ขอให้ทำเท่าที่ตัวเองทำได้ก็พอนะครับ เดี๋ยวถ้าทำเกินตัวเดี๋ยวมันจะเสียมากกว่าได้ เราต้องเผื่อกำลังของตัวเองไว้ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงหรอกครับชาวมีน จนกว่าจะถึงมีนา 66 โชคลาภของคุณนั้นยังแข็งแกร่งอยู่นะครับ ไม่มีโอกาสที่จะได้พักหรอกนะ มันจะมีเรื่องที่ให้ต้องได้เข้ามาให้ได้ทำอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับ และที่สำคัญนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาแอบเชียร์คุณอยู่นะ หรืออาจจะแอบสนับสนุนแล้วก็ผลักดันอย่างลับๆอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ อาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันบ้างเป็นบางช่วงบางเวลานะ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปลงในรายละเอียดของคำพยากรณ์ในรายเดือนให้นะครับ แต่ละเดือนนั้นมันก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ก็เอาเป็นว่าถึงยังไงเขาก็ยังคงเกื้อหนุนคุณเป็นแน่แท้ล่ะครับ แต่จุดที่ต้องระมัดระวังกันก็คือนะชาวมีน ใครที่ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก อาจจะมี feel หรือว่ามีอาการค่อนข้างที่จะอึดอัดแล้วก็จุกจิกใจนะ มันจะมีเรื่องบางอย่างบางประการให้คุณได้อึดอัดอยู่ แต่ก็จะไม่ส่งผลร้ายแรงอะไรมากนัก หรือว่าส่งผลเสียอะไรต่อตัวชาวมีนมากนัก ถึงแม้ว่าอาจจะรำคาญใจอยู่บ้าง แต่ผมก็ยังมองว่าโดยรวมแล้วนะ ชาวมีนยังคงได้ประโยชน์เต็มๆอยู่นะครับ ก็ต้องให้อดทนเอาไว้ หลายคนต้องได้เดินทางอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลดีอีกต่างหาก เพราะว่าขยับแต่ละครั้งเนี่ยคุณเอ้ย เกิดโชคเกิดลาภเกิดผลเกิดโอกาสทั้งนั้น ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้แหละครับ ชาวมีน ผู้ที่มีครอบครัวแล้วนะ ผมจะบอกอะไรให้ คู่สามีหรือว่าภรรยาของคุณคือตัวแปรหลักในความสำเร็จต่างๆนานาในชีวิตครั้งนี้นะครับ ท่องจำเอาไว้เลยอย่าลืม <laughs> นะ มีอะไรพยายาม support เขาไว้นะครับ มีอะไรให้ดันเขาออกหน้าไว้ก่อน แล้วคุณเป็นทัพเสริมหรือว่าอาจจะคอยบัญชาการสนับสนุนเป็นมันสมองให้ แล้วทุกอย่างจะออกมา perfect นะครับ หรือถ้ายังไม่มีคู่ก็เป็นหุ้นส่วนในการร่วมงานทำงานกันนะ ก็ได้เช่นกัน แล้วก็ลองเอาไปสังเกตดูเถอะครับ อะไรก็ตามที่มันต้องใช้ความพยายามสูงความอดทนมากๆ อย่าปล่อยมันไปง่ายๆนะครับ ตื้อทำจนวินาทีสุดท้ายเลยนะ แล้วมันจะสำเร็จ ซึ่งจะมาพร้อมกับเงินทองแล้วก็ความมั่นคงมากมายเลยทีเดียวนะครับขอให้จำจุดนี้เอาไว้นะชาวมีนนะ อย่าได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆโชคลาภของพวกคุณกว่าจะได้มามักจะมีบททดสอบเข้ามาทดสอบคุณก่อนเสมอนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ของมันก็มักจะหอมหวานทีเดียวล่ะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ และช่วงระยะเวลาจากธันวาคม 2563 นะครับไปถึงมีนาคม 2565 จะเป็นช่วงจังหวะพีคสุดของคุณเลยนะชาวมีน โอกาสมันมักจะมาพร้อมกับปัญหาเสมอนะครับมันมีความไม่ลงตัวอยู่ในนั้นมันมีความไม่พอดีอยู่ในนั้น แต่หากคุณแก้ไขมันได้ทำมันสำเร็จ โอ้ยนะครับ รับรอง รุ่งอย่างเดียวครับ <laughs> ก็ขอให้ชาวมีนถึกและก็ทนเอาไว้นะครับพยายาม จับคู่ครองเอาไว้หรือไม่ก็จับเพื่อนนั่นแหละเอาไว้ทำด้วยกันนะครับหัวเดียวกระเทียมลีบไม่ดีหรอกครับเนี่ยโอกาสแบบนี้เนี่ยดาวราบผลมาเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็มีพระราหูเนี่ยหนุนกำลังส่งหาไม่เจออีกแล้วนะครับ พระเสาร์เนี่ย2 ปีครึ่งท่านย้ายราศีครั้งส่วนพระราหูเนี่ยปีครึ่งนะครับย้ายราศีครั้งและกว่าจะโคจรมาได้เกณฑ์การแบบนี้นะครับนานมากๆก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ ดังนั้น เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องกัดฟันอดทนเอานะครับชาวมีนผมบอกไว้เลย1ชั่วชีวิตคนโอกาสที่จะได้เจอ1ครั้ง มากสุด1ครั้งนะครับบางท่านก็อาจจะไม่เจอเลยเพราะว่ามันอาจจะมาช่วง ที่เรานั้นสูงอายุแล้วหรือไม่ก็มาช่วงที่เรานั้นยังแบเบาะอยู่มันจะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้แหละครับ พอเลยมีนาคม65ไปแล้วนะครับจนไปถึงมีนาคม66มีโอกาสที่ชาวมีนนั้นจะได้ลาภก้อนโตมันมีบางสิ่งบางอย่างจะได้มาในช่วงเวลาณตรงนั้นนะครับชาวมีนเป็นอะไรบางอย่างที่ชาวมีนรอคอยมานานนะ จะได้ในวินาทีสุดท้ายด้วยผมก็ต้องบอกไว้อย่างนี้แหละครับ ก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนอันนี้มาพยากรณ์แบบคร่าวๆให้ฟังกันเล่นๆก่อนจะเข้าดวงรายเดือนนะครับเป็นการพยากรณ์เฉพาะจุดของดาวพระเสาร์นะครับแค่จุดเดียวรายละเอียดดาวคู่สัมพันธ์ดาวกระทบ ยังไม่ลงรายละเอียดให้นะครับเดี๋ยวจุดนั้นเอาไปว่ากันในดวงรายเดือนนะครับของแต่ละเดือน อาจจะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ดาวเกิดตั้งรับของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ทิศทางโดยรวมจะเป็นไปในลักษณะของรูปแบบนี้อย่างแน่นอนละครับแล้วก็อย่าลืมติดตามดวงรายเดือนนะครับ รายละเอียดยิบย่อยแล้วก็เหตุการณ์ใน1เดือนนั้นจะเยอะกว่านี้อยู่นะครับสำหรับ EP นี้ กระผมก็ต้อง ไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ